กล่อง สี่ เอ เอฟ อี มาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาด้วยอาการหัวฉีดไม่ยกไฟหัวเทียนไม่ออกนะครับ ก็สตาร์ทไม่ติด ตอนนี้ได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจำลอง เครื่องมือบ้านๆนะครับ ไม่สวยหรูเท่าไหร่แต่ว่าขอให้รู้ว่าการทำงานใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะยกเอาคอยของอาทิตย์มานะครับ ก็จะมีสัญญาณ ไอ จี เอฟ นะครับ ไอ จี ที ไอ จี เอฟ อ่าก็ลักษณะเหมือนการทำงานของจานจ่าย เพียงแต่ว่าจานจ่ายจะมีสัญญาณพันนะครับ ก็สัญญาณพันก็ใช้ฟังก์ชันเจนนะครับ หลักการทำงานของ ตัวนี้ ถ้าไม่มีสัญญาณยืนยันการจุดระเบิด ให้กล่องนะครับหัวฉีดก็จะไม่ยกนะครับบางท่านก็ยังไม่รู้ก็เสริมความรู้ให้นะครับ ก็หมายความว่าก็จะมีสัญญาณ ไอ จี ที นะครับ ไอ จี ที คืออะไร ไอ จี ที ก็คือสัญญาณจุดระเบิดบางท่านก็ยังไม่รู้นะครับ สอบถามผมมาหลายท่านอยู่นะครับ ก็แนะนำความรู้ไปนะครับสำหรับเพื่อนช่างหลายๆคนนะครับ ที่ศึกษายังไม่ค่อยเข้าใจ ส่วนสัญญาณ ไอ จี เอฟ ก็จะเป็นสัญญาณยืนยันของคอยตัวนี้นะครับ ก็เหมือนกับจานจ่ายนะครับจานจ่ายก็จะมีสัญญาณยืนยันอยู่นะครับก็คือ ไอ จี เอฟ นั่นเอง พอสัญญาณ ไอ จี เอฟ ยืนยันบอกว่าจุดระเบิดได้หัวฉีดก็จะยกให้นะครับ แต่ถ้าไม่มีสัญญาณยืนยัน หัวฉีดจะไม่ยกนะครับไฟคอยออกดีอยู่บางท่านโทรมาถาม ไฟคอยออกหัวฉีดไม่ยก เกิดจากตรงไหน ก็ที่มาที่ไปก็คือหลักการตัวนี้นะครับถ้ารู้หลักการทำงาน ของจุดนี้ก็จะทำได้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ตรงจุดได้นะครับ ก็หมายความว่าสัญญาณจุดระเบิดไปแล้ว ไปหาจานจ่ายไปแล้วกล่องจะส่งสัญญาณจุดระเบิดไปหา คอยตัวนี้นะครับ คอยรู้แล้วว่ามีสัญญาณจุดระเบิด ไฟหัวเทียนออกก่อนเลย แต่ยังไม่มีการยืนยันหัวฉีดจะไม่ยกนะครับ พอมีการยืนยันจากคอยตัวนี้ หัวฉีดก็จะยกทันทีนะครับยืนยันให้กล่องว่าพร้อมจุดระเบิดแล้ว หัวฉีดก็จะยกนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทดสอบดู ป้อนไฟไฟเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะป้อนสัญญาณนะครับ ปั๊มติ๊กใช้ได้ เห็นไหมครับ มีสัญญาณยืนยันการจุดระเบิด ไฟคอยออก เดี๋ยวผมจะเอาสัญญาณ ยืนยันออกนะครับ ไฟหัวฉีดจะไม่ยกนะครับ แต่ว่าไฟคอยออก ก็ตัวนี้คือที่มาที่ไปไฟหัวเทียนออกหัวฉีดไม่ยกนะครับ ทีนี้ผมจะเอาสัญญาณยืนยันเข้ากล่องดูว่าพร้อมที่จะจุดระเบิดแล้วนะครับ หัวฉีดก็จะยกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองเร่งดูนะครับ กล่องนี้จะเร่งได้หรือเปล่า เร่งได้นะครับ หัวฉีดก็จะยกสัญญาณก็จะจุดระเบิดตามรอบนะครับ ไฟปั๊มติ๊ก ไฟเครื่องยนต์ขึ้นปกตินะครับ การซ่อมกล่อง สี่ เอ เอฟ อี มาจากจังหวัดขอนแก่น ผ่านครับผม